เอามีรายการอย่างเดียวเนี่ย
ไม่รายการกินเลยมื้อนี้นะ นี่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 
นี่ว่าเอิ้นกูมาเดี๋ยวมื้อเนี่ย
เนี่ย
เอามาอย่างซะนี่
โอ้ยเขาแถมมา
มาดอดูดเนี่ย
แม่น
ไปรวยมาจะใส่ก็ว่า
วิเรื่องนั่นเจ้าบ่ต้องสอบอ่ะ
เอา
ย่ามมีให้กินนั่นจัดมันโลด เวลาผมมีเงินมีคำก็คือถึงผู้มีพระคุณนั่นล่ะ
โอ้ดีเนาะตัวนี้เนาะ
ไม่
สั่งเป็นคนดีจ้ะ
ไม่ภาษาเรื่องกินเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมีความสุขก็กินบ่รู้เป็นหยัง
ว่ามันของห่างๆว่าแม่นตัวนี้โอ้ยยังคิดฮอดพ่อใหญ่เสยอยู่
บ้า ดีต่อบ่ให้เอิ้นเสียบ่อยนะ
ใส่ดอดูดบ่ดิ
อุ้ยมันสิฝืนมันสิฝืน
เจ้อ้อยสีมานี่เด้ง
อืม
ให้ข่อยถามเจ้าแน่
ว่ายังไง
แม่นหยังดนจิตดนใจให้เจ้าเฮ็ดสีผมสีนี่
ชมพู่นี่
อืม
อืม ย้อมเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับความรักของเจ้
ความรักของเจ้า
เออ
เอีย
ไม่ได้ชมพู่แต่เธอหูได้
ยังอีก อีหยังของยองแข็งแยงชมพู่นั่นน่ะ โอ้อยู่ใกล้กันโพดเนาะ เบิ้งดูบัดดิเบิ้งหุ่นเพิ่น
เป็นอะไร
ปุ้ยอูดลูดอีดลีดคือมาอวบอิ่ม แต่กี้แต่ก่อนคือผู้น้อยๆหุ่นเพียวๆสี่สิบสอง สี่สิบสามหนึ่ง
เอา อยู่ดีกินดีได้โพละน้ำท้าอุดมสมบูรณ์ อยู่ดีกินแซ่บกินโน่ เนี่ย
น้ำเอียง
อืมน้ำท่าอุดมสมบูรณ์กับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นั่นน่ะ
น้ำอยู่น้ำกินนี่บ่
เออ
เออ เบิ่งบาดนี้อุ้ยแล้วก็มีอีกอย่างหนึงให้ถามแน่
อันใด
เป็นหยังเจ้าคือเอาไอ้บอยเป็นผัว
อันที่เคยเล่าให้ฟังตอนไปเกี่ยวข้าวนั้น ส่วนหนึ่งเซลเดียวเท่านั้น
ยังมีอีกบ่
มี
โอ้ยฟังดู
สรุปแค้นๆสั้นๆแบบได้ใจความ
ว่า
แซ่บ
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 ไม่หยังแซ่บ
เอ้ยแซ่บ
เอ้าอีหยังอันนั้นแซ่บน่ะ
เออแซ่บกะแซ่บแต่ยังวะ
เราเฮ็ดได้กินแซ่บบ่
โอ้ย แซ่บกะแซ่บนะนะถามซ้อถามซักหลายผู้ไม่ได้โผล่นั่นแซ่บ
เฮ้ยบ่อยากได้ดอกผัวข้าสิอูดลูดอีลีดคือเจ้าจังซี่
เออนะโอนเพื่อพิสูจน์ความรักซื้อๆดอกว่ามันละทีมเฮาปลาอยู่บ่
หูในชีพนั่น
เอ้ยนั่น ได้ โอ้ ชมพู่อีหลีเด้
สีจ้ะ
จ๊ะ
บ่อยอยู่บ่
มีอยู่เป็นเพอ
เอ้ามันนัดมาหาอยู่นี่
นัดมาหาอยู่นี่
เออ
มานัดอยู่นี่
แมน
นัดมาไอ้เผลอ
มันบอกว่ามันสิเลี้ยงเราเฮา
ฮะ
มันว่าสิเลี้ยงเราเฮา
เลี้ยงเหล้า
เออ
บาด เลี้ยงเหล้ามู มันจะเอาเงินมาแต่สิเลอไอ้เซิร์ด เมื่อเช้านี่มันยังคุ้มขอเงินน้ำค่อยอยู่เลยแม่นเจ้ามันโตเจ้าบ่
บ่นะบ่ได้ตัวนะมันก็ว่าฉันนี่มันก็บอกว่าสิเลี้ยงเราไอ้
มันเสือเงินไว้สิเลอวะน้าหมูทงส่งกระจกเบิ่งดีแล้วนะก่อนออกจะเฮือนมื้อเช้านี่ จะให้หูนะบักบอยนี่นะบักไอ้บอยนี่นะ
สรุปแล้วมันอยู่อยู่บ่มันไปไส
มีอยู่เจ้าคือมีโทรหากันสัน
เออ ว่าก็เฮาคือบ่โทรวะ
เออ
โอ้ยหาคนเอ้ยโทรก็ได้
ไป ไปนำหาเด้อมองเริ่มมีเสียงดนตรีสามีค่อยอยู่นั่นล่ะเด้อ
ไปนำหากันจะได้คือบ่โทรหากันเอา
เออเออก็ว่านั่นล่ะ ปึกคัก คือมีโทรหากันวะ
บ่อย ไม่ได้เงินมาใส่ก็ได้กินเหล้าอ้ามนี่
ห่วย ให้ผมบอกตรงๆเลยมาป๋า
อืม
ผมน่ะ ปล่อยพระได้
หืม มึงปล่อยพระเจ้า
แม่น
ปล่อยผู้ใด
โอ้ยไงเว้าเถอะ ปล่อยคนซัวแถวบ้านแหละ
โอ้
บอย
เอ้าพี่
ลูกพี่ดิษ
เออ
โอ้ยบักบอย บักปอบฟ้อนอ้อมึงเอ้ย
ยังเย็กบัดนี้
มานั่งกินเหล้าแซ่กับลูกพี่เดี๋ยวกูละเลาะหาอ้อมบ้านนึง มันคือบ่โทรบอกกูว่าอยู่นี่แหม่
โอ้ยเงินโทรศัพท์เบิด
โอ้ยพูดนะกินจนสิเบิดแล้วใส่มึงก็ว่าสิเลี้ยงกู
อีกเยอะอีกเยอะ
เห็นแล้วกูก็ย่านบ่ทันหมู่เนาะลูกพี่ก็เมาแล้วหั่น
เออมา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  มันไม่ยาก มารุ่นหมูกินเนี่ยมันทันหมูเหรอ
พุ่นพุ่นเอาหาเก้าอี้มานั่งพุ่น
โอ้ใส่ลูกพี่พุ่นน่ะ
โอ้ยมาน้ำหลังไหนจะมาตีโพยตีผ้าอยู่นี่
โอ้กูละนายคนเว้ย จนสิหักแล้วพวกนึงยังบ่ทันได้กินอยู่
โอ้ยไปมา
อืม อ่า โบกนักนะลูกพี่
โบกนักนะ
เอ
สั้น
อ
ร้องเพลงโมทันหมูเลยเจ้า
โอ้ตาเมื่อนบ่ขึ้นแล้ว
โอ้
จับพี่ โทรศัพท์เฮา
ฮัลโหลอ้อย
ฮัลโหลพอ
บักบอยย่าบักบอยอ่ะ
วันนั้นเลิกเกาะ
มันมาตัวขายไพ่พ่อ
ฮะ
บักบอยรักพระพ่อมาขายพ่อ
ไอ้บอยลักพระเจ้า ไปขายให้เจ้า
เออ
จากบาท
ห้าพันพุ่นอ่ะ
ห้าพัน
เออ มึงไปจัดการลากข้อมาให้กูเดี๋ยวนี้
จ้า
แค่นี้ละ
จ้า อืม ผัวแห่งซวย
นี่
เออ
แต่กูคือว่าแฟน แค่นี้เด้อคนห่วงแขนในตลาดนัดซื้อตักแตนทอด
เออ
ว้า
โอ้ยบ่เข้าใจบ่เข้าใจ
อะ
ให้เขาลองซะ
เจ้าร้องมาลูกพี่
เออ
อะ
ดังแต่ ยังวะ
เออ
ลืม
โอ้
ความสิ้นนะ
กำลังได้ที่กำลังได้ฟิว
โอ้ย
กูสร้างซุ้มเราซุปสมองอันใช่ไหม
ไรสาระ
คอยว่าสิร้องแล้วก็ว่าสิฟ้อนได้บ่เนี่ยเอาเนี่ย
เตี๋ย แม่งไงลูกพี่
อืม
แพงไหมแพงไหมใครมาท่านได้ถึงบาย
โอ้ย มามาเจ มามาเจ
เดี๋ยว
มามาเจ
ไม่ได้มันลอกเองให้มันออกแถวลมเลย
เออ
ล่ม
เอา มีดอัดไว้มันก็ร้องบ่ออกละอ้าวยาวจังเลย
คนไม่ความสามารถเรา
เออ
เราสามารถกัดกัดแควแล้วก็แลบลิ้นในพร้อมในเวลาเดียวกัน
เออ
มหัศจรรย์
ตำตำโอ้
เอ๊ะ
ย จุดละจุดจุดโอ้ย พอแล้วมื่อเนี่ยวิ่งยาวอ่ะเมื่อ
เอ๊ะ
ไอเสือบุกไอเสือ
เอ้ย
รู้ไหม
ก็ได้เฟี้ยวลูกพี่เอ้ย
รู้ไหม
แรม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 
ตัวเทียนเวียนบอย
ไอ้บอย มึงไม่เผยอยู่นี่
หัว ตัวก็ให้เกียรติไอ้เนี่ย ไง
แม่มีการงานมีสร้างออกมาแต่เช้าออกมาหากินเหล้าดิบ่
ค่อยบอกค่อยจ่าสี มียังกันจะโง่ยังจ่ากันเลยให้มันให้ยังเลยนี่
สร้างไว้เดี๋ยวนี้
ตัวซี่ไผ
สีผัวคอย
อืมมีอย่างดอก
ขอโทษเด้อตาดิด ขอขออนุญาตด่าผัว
อืม
แม่มีการงานมีสร้างพากันออกมากินแต่แต่เราออกมาตั้งแต่เช้าจักโหเงาะจักโหดำออกมานั่งจุ่มกันอยู่นี่
อืม
คอยด่าผัวคอย
เอ้ยเสียตัวยังว่าไม่บ่อยลูกน้องเขาเนี่ยมันมาเท่าไหร่
แม่น
หุบปากเลย
มันเป็นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันรู้จักดูแลครอบครัวหาเงินหาคำมันขยันขันแข็งยังไง
หุบปากเดี๋ยวนี้
มันได้เงินมันยังมาเลี้ยงเราลูกพี่สมอ้ายพร้อม
อ่ะกันยังมาเฮ้ยหุบปาก ออกมาแต่เว้นกินแต่เหล้าค หมู่ก็มีแต่หมู่โซโซ
ว่า ว่าของสันสี
ฮะ พ่อมึงนี่นี่ พ่อมึงนี่เสีย
ขอโทษค่ะ หนูด่าโผ เบะอยู่เฮือนมีหูจักเอ็ดบ่เฮาไปตักน้ำบ่เฮาไปตัดฟืนก็มีไป กินตายแต่เหล้าหุจะเป็นเพอดอก มีผัวกับผัวโซโซ
มันไม่ได้ซัวเลยบ่อยมันเป็นคนหูผู้ดีอยู่นะสี
เศร้าเว้าเลยไอ้เสิร์ชเจ้าหูอยู่บ่มันเอาเงินสิเลอมาซื้อเหล้าให้ใส่เจ้ากิน
โอ้ยไปไหนสิไอ้สิบหูบักบอยลูกน้องไอ้มันคนขยันกันแข็งเองนี่มันรับเหมาเหตุงานนั่นงานนี่มันได้เงินแล้วมันดูแลสุดตัวเองเพราะมันยังมันเรียกเราเลี้ยงลูกพี่
เศร้า หูอยู่บ่
ฮะ
มันลักพระพ่อเท่ามัน ไปขายให้พ่อเท่ามัน เอาเงินมาซื้อเหล้าให้ซุมเจ้ากินนี่
แม่นี่นี่บอย
อืม หูแล้วเนาะ มันเอาพระพ่อเฒ่ามันมาขายพ่อเฒ่ามันได้ตั้งห้าพัน
นั่นแล้ว เจ้าหูอยู่เป็นเพอเจ้าคือมีบ่หลานเจ้า นั่งมานั่งกินน้ำกันเสย
สิบอกจังได ของฟรีน่ะกูกินได้เบิดมือ คันให้กูซื้อนี่เบิดมือกูบ่กิน
ไปมือโซซ่าน้ำก่อน เปิดเปิดเปิด เก็บมาปีป้อมไอ้เสิร์ชเก็บรถเท่านั้นนะหามาซ่อมมันได้
โอ้รถกันง่ายกูอีกแบบที่เนี่ย
เออ
บักบอยลูกน้องได้ใจไหม คนขายกันเด้อ แต่ว่าคนเสื้อ
ชัวร์
เออ ลูกพี่ เราเรือเราเรือ ดำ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  ดำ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 